สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์ สหภาพกาญจนหิรัญพล
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ สวนผลไม้แห่งหนึ่งแล้วที่นี่อยู่ที่บ้านไหนตำบลไหน เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ใช้ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
ครับผมธงชัยขันทองดีครับ
เขาเรียกกันว่า
บ้านบ้านคลองสังครับ ตรงนี้ตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
อ่า บ้านคลองสัง
ครับ
ค่ะตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเขาจะเรียกเขาจะเรียกพี่ว่าอะไรกันคะแถวเนี้ย
ครับ ครับ ก็
สทโต้งนะคะเขาจะเรียกว่าสทโต้งนะคะ
ครับ
วันนี้ที่เรามาเยี่ยมชมเนี่ยมันเป็นสวนทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีหมอนทองครับ
หมอนทองเป็นหลักๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นหลักๆก็มีมังคุด
แล้วอย่างอื่นมีผสมบ้างไหมคะ เป็นหมอนทองแล้วก็มีสวนมังคุดด้วยตรงนี้พื้นที่ตรงนี้กี่กี่ไร่คะแถวๆนี้
ครับ ก็ประมาณห้าสิบกว่าไร่
ห้าสิบกว่าไร่นะคะเป็นทุเรียนเห็นมีหลายหลายอายุเลยค่ะแบบเขาเรียกอะไรหลายขนาดอะค่ะหลายไซส์
ครับมีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นใช่ไหมคะเอ่อต้นใหญ่นี่เหลือประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นใหญ่ก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าต้น
ห้าสิบกว่าต้นอายุอายุค่ะ
อายุสามสิบปี
น่าสามสิบปีนะคะ
สามสิบปี
แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะต้นข้างหลังเรานี่กี่ปีคะเนี่ย
ต้นนี้ก็ประมาณสี่ปี
จะมีทั้งสี่ปีมีเจ็ดปีมีสิบปีอะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะก็คือ
ครับ มีมันมีสำรองมีไปเรื่อย
<laughs> อันนั้นหมายถึงว่าเราเราปลูกแซมเนาะเขาเรียกอะไรนะปลูกเสริมปลูกซ่อม
ครับปลูก ปลูกเสริมปลูกซ่อม
อ่าปลูกก็คือต้นใหญ่ที่เราเคยปลูกยาวนานเนี่ยมันตายไปบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะเราก็ปลูกแต่นี้ต้องลองถามว่าประสบการณ์ของสทโต้งอะค่ะว่าสทโต้งทำสวนมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ทำสวนแปลงเนี้ยตั้งแต่พศสิบห้าเนาะ
สิบห้าก็คือห้าสิบปีละ
ก็ปลูกปลูกทุเรียนน่ะมันตายมาสามรุ่นแล้วเนี่ยมันตายมาสามรุ่นแล้วใช้ยาอะไรมันก็ไม่ดีมันเอาไม่อยู่
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยพอมาใช้ไอ้เวอร์แพนคู่หูเนี่ย
แล้วใช้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ประมาณสี่ปี
สี่ปี
ครับ
ปีนี้ปีนี้เป็นปีที่สี่หรือปีที่ห้าคะ
ปีที่สี่หรือที่ห้านี่แหละครับ
ปีที่ห้าที่กำลังที่ออกผลผลิตนี่คือปีที่ห้าใช่ไหมคะตอนนี้ทำไมถึงเปิดใจใช้คู่หูได้ไงใครเข้ามาแนะนำหรือใครมาบอกหรือแล้วทำไมถึงใช้ง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทีแรกก็มีเพื่อนแนะนำก็ชื่อเอออาจารย์ไก่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ครูแม็กเพราะสวนมันทำยังไงก็ใบมันไม่ดีทุเรียนก็เลยลองใช้ดู
อืม
นั่นมันเป็นยังไงครับสทใบใบมันเป็นยังไง
ใบมันก็ฉีดบำรุงยังไง ใบมันก็ไม่งาม
อืม
ไม่ค่อยรัด
ครับ
อืม
มันแลแกนแกน
อ่า
อยู่งั้นน่ะยังว่าเอ๊ะสวนคนอื่นก็ทำไมใบมัน
อือฮะ
ค่ะ
งามมันรัดดี
อ่า
ของเราใบยังไงก็ทำใบไม่ดี
ทั้งๆก็ใช้ตามสูตรเลยเขาบอกมา
ครับ
ใช้ใช้ตามสูตรเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดใช่ไหม
เออ
ครับ
อืม
อืม
พอมันเริ่มใช้ตัวเนี้ยลองทดลองใช้ดูพอฉีดไปสักสามหน
ครับ
ใบมันแลมาเนาะมันรัด
อืม ค่ะ
ใบมันรัดมันเขียว
อ่า ค่ะ
นั่นเนี่ยแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆก็ว่าเออใบมันดี
สามหนนี่ใช้ยังไงครับ หมายถึงว่าผสมกันยังไงคะเนี่ย สองตัวเนี้ยผสมกัน
ก็ที่แรกก็ใช้ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตร
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พ่น
พ่น
ทุกกี่วันคะ
ก็แล้วแต่ถ้าฝนไม่ตกก็อาทิตย์หนึ่ง
อ่า อาทิตย์หนึ่ง
หรือว่าสิบวัน
อ่า ก็คือเจ็ดวันถึงสิบวันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าสามครั้งก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบเลย
ครับใบใบมันเห็นเห็นได้ชัดเลย
มันเป็นยังไงบ้างคะมันการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างที่เห็นชัด
ใบมันจะ ใบมันจะดำใบมันจะเงา
ๆค่ะ ค่ะ
งามแล้วยอดออกมาทิ้งยาวยาว
อืม
อ่า
เนี่ย
คือคือยอดอ่อนมันยาวใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอันนี้คือเห็นการเปลี่ยนแปลง
เนี่ยเหมือนเหมือนอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยมันมาเรื่อย
ค่ะ
มาเลย
ค่ะ
ทีแรกผมก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมทุเรียนผมลูกก็เต็มต้น
<chuckles> อ่า
อืม
แต่ทำไมใบมันรัดแล้วรัดอีกรัดแล้วรัดอีกลูกมันก็ไม่หล่น
อ่า อ่
อ่า
ผมยังก็แปลกใจ
า อันนี้ที่เป็นเป็นปัญหาที่เกษตรกรที่ทำสวนกันมาเมื่อสมัยก่อนๆเนาะสท
ครับ
ว่าเขาอ่ะต้องกลัวช่วงรัดอ่อนมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าการรัดอ่อนเสร็จแล้วเขาบอกอาหาร คือไปเลี้ยงใบซะลูกก็จะร่วง แต่ที่นี่
มันร่วงแต่ว่ามันร่วงส่วนน้อยไงแต่ว่าบนต้นมันก็ยังเหลือมากกว่าที่เราคาดไว้อะ
ค่ะ <laughs> ไอ้ไอ้ที่ร่วงนี่คือมันเยอะเกิน <chuckles> อันนี้คือไม่ต้องแต่งเลยหล่นเอง
มันเยอะ มันแต่งแล้ว
<chuckles> แต่งแล้ว
มันมันแต่ง
ค่ะ
เนี่ยกว่าจะมาถึงตอนนี้แต่งไปไม่รู้สี่ห้าครั้งแล้วนั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
แต่งเล็มไปเรื่อย
ต้องถือว่าดกเนาะ
อย่างต้นเล็กๆธรรมดามันแค่ยี่สิบลูกเดี๋ยวมันต้องสี่ห้าสิบ
ค่ะ
อืมอืม
อืม ใช่ค่ะเนี่ยเราก็นับอยู่ว่าจริงๆต้นอายุประมาณสักสี่ปีห้าปีเนี่ยเออก็ยังไว้ลูกเยอะเลยค่ะเจ็ดปีก็เยอะ
ทีนี้บางคนก็กลัวอย่าไปแต่งมากเดี๋ยวมันจะเป็นโบ้หมดเป็นโบ้หมดคนงานเราก็ไม่แต่งผมก็ให้แต่งแต่ผมไม่กลัวโบ้
ค่ะ อ่า
โบ้ก็ยังลูกไม่ต่ำกว่าสามร้อย
แต่ว่าแล้วได้ได้ลงกล่องไหมคะ ได้คราวนี้เขาเรียกตกตกไซส์ไหมคะ
ได้ แต่แต่ทุเรียนทุเรียนผมจะได้กล่องมากกว่าตกไซส์
อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่เห็นเนาะ แล้วก็
ตอนเล็กๆเห็นลูกมันแลบิดบิดเบี้ยว
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เราก็ไม่นึกว่ามันจะพองได้อะไรได้ยังสงสัยอยู่พอมันโตขึ้นโตขึ้นพอใกล้แก่โอ้และทรงมันทำไมมันดีขึ้นเยอะ
<chuckles>
เห็นเห็นบอกว่าก่อนก่อนที่จะมาใช้คู่หูเนี่ยมันร่วงเยอะเลยใช่ไหมสท
ครับ ครับ
ครับ
พอรัดอ่อนนี่
ขนาดไหนอ่ะ
ผมเคยแต่งไว้ต้นหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
พอฉีดยาตัวอื่นไปนะก่อนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูเนี่ย
ค่ะ
อืม
พอไปดูอีกสองวันโอ้โหเหลือต้นละสามสิบ
จากร้อยสามสิบเหลือเหลือ
ครับ
อ๋อ
สามสิบลูก
หมด
เหลือสามสิบ
รัด รัดใบอ่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
หล่นหมด
เออ เดิมทีเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ก็คือพอ พอมาใช้แล้วก็คือลูกยังอยู่
ครับ
ก็ยังเหลือเยอะอะ เพราะว่าเขาติดดอกเยอะ
มันหล่นมันก็หล่นทีละสองลูกสามลูก
อืม
อ๋อ
แต่ลูกมันยังเป็นร้อยอยู่เนี่ย
ครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ที่เราเดินดูกันอะ ที่เราเดินดูสวนกันเราจะเห็นว่ามันมีบางต้นที่มีร่องรอยของ ของเป็นแผลอะค่ะ สท
ปีนี้เป็นแผลไอ้ลาคอดินเนี่ยเป็นร้อย แต่ก็แต่ก็ฉีดเนี่ย
อ๋อ
ให้คนงานฉีดพนักก็ฉีดแผลฉีดให้อะไรมันซกๆมันเกิดเพราะฝนมันเยอะไง
มัน ไม่ใช่ไหม อ๋อค่ะ
ช่วงช่วงฝนมันฉีดยาไม่ได้ไง
ค่ะ แล้วก็หลายๆต้นเนาะ มันจะเห็นว่ามันมีถูก
แต่เราก็ยังเอาเอาอยู่แต่สวนอื่นเอาไม่อยู่สวน
อืมอืม
อ่า
อื่นตายตายเลยนะสวน
เหรอ
ส่วนอื่นหมายถึงหมายถึงละแวกเนี้ยใช่ไหมเป็น
ตายเป็นร้อย
สวนอื่นๆนะคะทั่วๆ
เป็น อ่า
สวน
ไปมันจะ
อ่า
อื่นๆก็ทั่วๆไป
เป็นอย่างนี้แต่นี่ที่ของสทเห็นมีการตัดยอดทิ้งไปละ มีสภาพร่องรอยของการเฉียดตายมาเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาใช้คู่หูเนี่ย
ครับครับ
สี่ปี เข้าปีที่ห้าก็คือเอาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เขามีการแตก แตกยอดต่อแตกใบต่อ
ครับ
อ่า แล้วก็บางต้นก็มีผลผลิตด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
เมื่อกี้ที่เราไปเดินดูกันนะคะ
อ่าอ่า ครับ
อันนี้ก็คือตัวนี้ก็สามารถช่วยกันในเรื่องของ ของราหรือรากเน่า โคนเน่าได้เนาะเน่าคอดิน
ครับ ได้ครับ
อันนี้ อันนี้สทพ่นยังไงคะ เวลาที่มันเกิดการเน่าขึ้นมา
ก็ใช้
ใช้ยังไงคะ
ก็ใช้เอ่อ สองสองชุด
ใช่ค่ะ
อืมสองชุด
ค่ะ
ครับ
อ่า ต่อน้ำ
ครับใช้เวอร์เพนสองซองใช้ไอ้
ไคโตซานอืม
สองขวดไคโตซานสองขวด
ค่ะ ต่อน้ำพันลิตร
ครับ
อ๋อ ก็คือพ่นต้น
ครับ
พ่นแผลเลย และอีตอนที่มันรัด
พ่นทั้งต้นทั้งหมดเลย
อ๋อ พ่นหมดเลย แล้วก็ลูกด้วยอะไรด้วย
ครับลูกใบพ่นหมด
<laughs> ก็คือเร่งเลยใช่ไหมคะเร่งลูกด้วย
เนี่ยตอนนี้ก็ใบอ่อนทั้งแปลงเนี่ยก็พ่น
อ่า
ก็พ่นใส่สองชุด
ครับ
อ๋อ ก็ทำให้ใบมันเข้ม ทำให้ใบมันแก่เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนั้น
ใบมันแก่เร็วลูกมันก็หยุดร่วงมันก็
อ๋อ อ่า
ร่วงน้อยลง
แล้วตอนนี้การให้ผลผลิตอะค่ะ จากเมื่อก่อนเลย ที่ก่อนที่จะมาใช้คู่หูอะค่ะ เอ่อ พูดถึงเปรียบเทียบระหว่างน้ำหนักเอยอะไรเอย แล้วก็ผิวของทุเรียน หนามทุเรียนกับการใช้เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างคะ การความแตกต่าง
มันก็แตกต่างมากผิวทุเรียนน่ะมันจะเขียว
ค่ะ
หนามมันจะสวย
ค่ะ
แต่ก่อนมันจะเป็นลูกนางแดงหนามแดงแดง
ค่ะ
คนตัดเห็นยังโอ้ยหนามสวยสวยสวย
อืม
ใครมาตัดก็บอกสวยทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ตกไซส์ก็น้อย
แล้วหนอนนะคะพวกหนอน
หนอนหนอนก็แทบไม่มี
อ๋อ
ตัดทุเรียนไป ยี่สิบปตันเนาะมีหนอนก็ไม่เกินสิบลูก
อ๋อเมื่อปีที่แล้วใช่
อืม
หนังมากมันมีหนอนรังไอ้ที่ลูกมันหนีบกันที่ว่ามันเข้าไปถึงแค่หนอนใหญ่ๆ
ไหมคะ อ่าอ่ามันติดกัน
อ่า
อ๋อเป็นใยๆ
นิดๆบางคนเขาเอาลมเป่าๆเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงเนื้อไม่ถึงเนื้อ อ่า อันนี้จะไม่ถึงเนื้อ
เอาลมเป่าๆมันก็หลุดแล้ว
แล้วตอนนั้นนะคะ ตอนก่อนที่จะใช้ของเราอ่ะ หมายถึงว่าหนอนมันมีไหมคะ ที่เห็นลูกมันเยอะไหมคะ
มี มีครับ
ทท
เมื่อก่อนหนอนมากหนอนเยอะมาก
อ๋อ
ต้นสามสิบลูกเนี่ยต้องมีหนอนถึงยี่สิบ
แต่เราก็ใช้ยาฆ่าหนอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช้แต่มันไม่อยู่มันมันมัน
อ๋อเมื่อก่อนคือเอาไม่อยู่เนาะแต่พอมาเจอมารวมควบรวมมาใช้ด้วยกันกับคู่หูมหัศจรรย์ก็คือหนอนมันลดลดน้อยลง
ครับ น้อยลง
อ่าลดน้อยลงคือเราอยู่กับสวนเราทำผลผลิตมาเราก็จะเห็นเนาะ
ครับ
ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
กลัวมากคือหนอนนี่แหละ
ค่ะแล้วเออน้ำหนักอะคะ
ช่วงเมื่อก่อน
น้ำหนักอะคะสทน้ำหนักเป็นยังไงบ้างเรื่องของน้ำหนัก
น้ำหนักน้ำหนักก็ดีแต่ว่ามันโบ้โบ้ก็ส่วนน้อยเนาะสิบกว่าตันเนี่ยโบ้ก็ไม่เกินยี่สิบลูกสามสิบลูกแต่ว่ามันโบ้เนี่ย
ค่ะ อ่ะ ส สมมุติว่าเมื่อก่อนใช้อะเราตัดทุเรียนมาเข่งหนึ่งกับหลังใช้ที่เราตัดทุเรียนมาเข่งหนึ่งน้ำหนักเป็นไงคะเคยเปรียบเทียบไหมคะ ว่าน้ำหนักมันต่างกันยังไงบ้าง
น้ำน้ำหนักน้ำหนักมันดี
มังคุดในนี้มีกี่ต้นนะคะมังคุดที่อยู่ด้วยกัน
มังคุดทั้งแปลงเนี่ยปนที่ปนกับทุเรียนอยู่เนี่ยก็ทั้งหมดสี่ร้อยกว่าต้น
ค่ะ อ๋อสี่ร้อยกว่าต้นตอนแรกบอกว่าจะโค่นทิ้งละ
ครับ
ทำไมถึงจะโค่นมังคุดอะคะ
ก็ตอนนั้นราคามันถูก
อ๋อราคามันถูกใช่ไหมคะก็เลยว่าโค่นดีกว่าแล้วก็การเก็บด้วยว่างั้น
ครับ
ต้องต้องค่าจ้างหรือแรงงานเก็บนี่ค่อนข้างราคาสูงนี้ใช่ไหมคะ
ก็โลละห้าหกบาท
อ๋อก็เลยตัดสินใจว่าจะโค่นแล้วทำไมตอนนี้ไม่โค่นแล้วอะคะ
ไม่โค่นหรอก มันลูกมันดีอ่ะลูกมันสวยไง
<laughs> ใช่ไหม คือลูกสวยแล้วก็ดกมากอ่ะแต่นี้เดี๋ยวมันก็จะถามเรื่องมังคุดละเพราะว่าสทบอกว่าใช้กับ มังคุดด้วยคู่หูเพราะว่าเวลาพ่นคือพ่นรวมหมดเลย
ครับ พ่นรวม
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกลูกมังคุดที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็จะเป็นลูกที่ลูกใหญ่นะคะแล้วก็ผิวสวย
ครับ
อันนี้ก็คือว่าก่อนใช้กับหลังใช้เช่นเดียวกันค่ะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ปลูกมังคุดเนี่ยเราจะต้องใช้หลากหลายเลย
เคยพ่นยาตัวอื่น
ค่ะ
มาก่อน
ค่ะ
หูก็แดง ลูกก็ลาย
ค่ะ
พอมาใช้เวอร์แพน
อืม
พ่นรวมกับทุเรียน หูก็สวย
ค่ะ
ลูกก็สวย
อ่า
ไปขายมีแต่คนถามว่าทำได้ไงทำไงกันผมก็บอกเนี่ยใช้เวอร์แพนเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ไม่เชื่อบอกว่าไม่เชื่อลองดูสิก็สวนผม
อ๋อ อ๋อ
ใช้มาเนี่ยลูกลูกใหญ่ทุกปี
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยใบมันเหมือนจะตายอ่ะใบมันเหมือนแก่ๆก้านๆมันไม่รัดไม่อะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ดูใบมันดิ
อ๋อ
อืมใบเขียว
ใช่
ทั้งแปลงเลยน่ะ
อันนี้คือใบก็เยอะลูกก็เยอะด้วยค่ะสทบอกว่าร่วงก็ก็เยอะไปละแต่ว่าที่บนต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยโอ้โหแต่นี้อ่ามันก็จะถามแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูของเราเมื่อเมื่อสี่ห้าปีก่อนนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่ใช้ไปแล้วเนี่ยสทรู้สึกว่ามันลดมันช่วยสทลดต้นทุนได้ไหมคะ
ครับ มันก็มันก็ลดต้นทุนน่ะแต่ที่นี้ของเรามันมากกว่าก่อน มันมันมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วของมันก็โตขึ้น
ค่ะ
ครับแต่ว่ามันลดมันก็ ลดเป็นครึ่งนะถ้าพูดเทียบกับใช้ยาตัวอื่น
เมื่อก่อนเนี่ยค่ะที่สทใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะมาเจอคู่หูสทใช้อะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
ปุ๋ย
ฮอร์โมนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาฆ่าแมลงก็ฮอร์โมนก็ ใช้ทั่วไปใครว่าตัวไหนดีก็
อ่า
ใช้ไปเรื่อย
ไอ้พวกจุลธาตุไอ้พวกธาตุรองธาตุเสริมอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช้ครับใช้หลายตัว
ประมาณกี่ตัวคะที่จะหยิบใส่ถังอะเวลาผสมอะค่ะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าตัว
รวมยาฆ่าแมลงยังคะรวมแล้ว
ครับ ครับแต่ผมมาคิดบางทีถังสองร้อยลิตร
ค่ะ
ค่ายาตีเข้าไปแล้วเจ็ดแปดร้อยบาท
ต่อสองร้อยลิตรเหรอคะ
ต่อสองร้อยลิตร
โอ้แล้วถ้า
ยาบางอย่างนะ
ตอนนี้ถ้าห้าถังเจ็ดก็สามพันกว่าบาทเลย
ครับ
ค่ะอ่าแล้วตอนนี้ละหลังจากที่พอมาใช้เวอร์แพนแล้วเหลือลดอะไรลงไปอีกบ้างคะ
ก็คือใช้ตัวนี้ชุดเดียวแล้วก็บวกยาฆ่าแมลงไปเท่านั้นเนี่ย
ค่ะแล้วก็อาจจะมีฤดูกาลมีราอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะต้องมีมีเชื้อรามีอะไรด้วยไหมคะ
มีก็ส่วนน้อยครับ
อ๋อไม่ค่อยมีเหมือนกันก็คือจะบวกไปแค่นี้เองเพราะฉะนั้นต้นทุนที่เห็นก็คือลดลงไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะเพราะชุดหนึ่งนี่ก็ซื้อโปรโมชั่นด้วยอะไรด้วย
ครับ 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 ครับ
<laughs> มันก็ราคาไม่แพงแต่นี้แหม่มก็อยากให้ท่านสทช่วยบอกกับผู้ชมทางบ้านนะคะหรือเกษตรกรที่กำลังดูอยู่อะค่ะว่าสทมั่นใจแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือมั่นใจก็ใช้ไปแล้วก็มันคุ้มอ่ะ
ค่ะ
ก็น้ำชุดหนึ่งน้ำพันลิตรฉีดได้ตั้งเยอะแล้วก็ดูใบทุเรียนใบมังคุดนี่งามแล้วก็ลูกก็ใหญ่ลัดอ่อนก็ไม่ร่วงร่วงก็ตอนน้อยจะว่าไม่ร่วงแต่ว่ามันเป็นร้อยมันร่วงสักสิบลูกเนี้ยมันก็ยังเหลือเยอะถ้าเป็นใช้ยาตัวอื่นร้อยหนึ่งอาจจะเหลือสักยี่สิบสามสิบ
อืม อืม <laughs> ที่เป็นที่เป็นมาแล้วใช่ไหม
ครับที่เป็นมาแล้วจริงๆและยาแพงกว่านี้อีกที่ใช้มันผมเคยใช้ยามาแล้วยาลิตรละหกร้อยหกร้อยต้องถังสองร้อยลิตรต้องใช้สองลิตรตัวเนี้ยบวกกัน
อ่า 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 อ๋อ
ยังเอาไม่อยู่เลยยังร่วงหมดอ่ะพอมาใช้เวอร์เพนเนี่ยมันมันมันเอาอยู่ไม่ว่าโคนเน่าต้นเน่า
อ่า ค่ะ
ก็เห็นหายหมดฉีด
อ่า
ฉีดใส่แผลใส่ต้นทั้งต้นทั้งใบทั้งแผลแผลก็แห้งก็หายหมดน้อยต้นที่ว่ามันมันเอาไม่อยู่จริงก็เพราะมันมันเป็นอย่างอื่นด้วย
อ่า ก็คือต้องฌาปนกิจมันเลย
ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้
บางทีมันเกี่ยวกันลากลากลาก
ค่ะ อ่าลากด้วยแต่ว่าแปลงนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้หญิงเกษตรเนาะค่ะแต่กำลัง
ครับ ครับ
เดี๋ยวกำลังจะใช้แล้วก็ดินล่ะคะตอนนี้ที่ว่าเวลาเราพ่นขึ้นไปเนี่ยมันก็มีลงดินด้วย
มันก็มันก็หยดลงมาใส่ดิน
ใช่ไหมคะอ๋อ
มันก็ได้กินทางราก
ค่ะอันนี้ก็คือดินก็ดีด้วยนะใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะอันนี้ก็นะคะความประทับใจที่ท่านสทบอกเล่าให้เราฟังเนาะแล้วก็มีอะไรอยากเพิ่มเติมอยากเสริมให้แหม่มอีกไหมคะ
ก็ดูรอบๆไปนะนะสวนสวนที่ที่เห็นรอบๆจากสวนผมใบมันแตกต่างกัน
ค่ะ อ่า
หมดใบมันแตกต่างกันหมดเลยทั้งมังคุดทั้งทุเรียน
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเรื่องของทุเรียนเล็กด้วยที่เล่าให้แหม่มฟังว่าเมื่อวานที่ชี้ให้แหม่มดูว่าทุเรียนเล็กอ่ะอายุเท่าไหร่นะคะสท
ยังเดือนเมษาเนี่ยจะได้ครบสองปี
แต่ต้นมัน
ต้นใหญ่
อ่า
พุ่มสวย
ค่ะ
สวยกว่านี้
มันดูโตเกินอายุใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนกับเราก็เคยผ่านทุเรียนอายุเท่านี้มาก่อนที่เราเคยปลูกตอนต้นเล็กแต่ว่าเราดูแล้วว่าเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนปลูกสามปียังไม่เท่านี้เลย
อ๋อ คือตอนนี้คือ
นี่ยังไม่สองปีเลยต้นบอลเลอร์เลยพุ่มสวยพุ่มเบลเลอร์
อ๋อ อ่า เมื่อเมื่อวานนี้ชี้ให้แหม่มดูที่อยู่ตรงด้านโน้นเนาะ
ครับ
ค่ะได้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพไปฝากนะคะ
ครับ
ว่าทุเรียนต้นอายุยังไม่ถึงไม่ถึงสองปีเลย อ่าเป็นยังไงนะคะสภาพต้น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงใหม่เนี่ยลงไปอีกหน่อยเนี่ย
อ่าได้เลยค่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณสทโต้งนะครับที่
ครับ
อนุญาตให้พวกเราได้เข้ามา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ถ่ายทำนะครับซึ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร
ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
ที่ดูอยู่โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนแล้วก็สวนมังคุดนี่นะครับก็จะได้รู้วิธีการป้องกันรักษาทำอย่างไรบ้าง นะครับก็ สำหรับทุกท่านนะครับที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าจะให้ได้ผลอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างสำหรับคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็ นะเวอร์แพนกรดอะมิโนแล้วก็ไคโตซานนี่นะครับต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ฝากอีกครั้งถ้าจะได้สมบูรณ์แบบต้องเพิ่ม
หญิง
ปุ๋ย
หญิงเกษตรปุ๋ยเม็ดเนาะปุ๋ยเม็ดค่ะหญิงเกษตร
นะหญิงปุ๋ยเม็ด อินทรีย์หญิงเกษตรด้วยจะเห็นผลชัดเจนแล้วก็บริบูรณ์สมบูรณ์เลยเพราะหญิงเกษตรนั้นยิ่งใช้ยิ่งดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ชัดเจน
จะลดจุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์ลงจะเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์สำหรับดิน
ค่ะ
มากขึ้น รากต้นไม้จะเดินดี
ค่ะ
นะครับยิ่งใช้นานดินยิ่งดีไม่มีเสื่อมนะครับสำหรับปุ๋ยหญิงเกษตรของพวกเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับขอเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรครับช่วงนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับคอยติดตามผลงานของพวกเรานะครับจะนำเสนอทุกท่านเป็นระยะระยะนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ เย
เย้
้